มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์
สวัสดีครับ ผมธีระศักดิ์ สงวนมานะศักดิ์นะครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายสรรหาว่าจ้างของ Western Digital นะครับ และก็เป็นผู้ดูแลโครงการสหกิจศึกษาของบริษัทนะครับ ก็ การ ทำสหกิจศึกษาก็เพื่อที่จะพัฒนาให้ นิสิตนักศึกษา ได้มีโอกาสในการปฏิบัติงานจริงนะครับ โดยที่มีระบบ นะครับ แล้วก็ เพื่อที่จะ เตรียมให้เขาเนี่ยนะครับมาเป็นพนักงานในอนาคตด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เองเราก็ทำไปถึงขั้นในการทำความร่วมมือกับต่างประเทศนะครับสำหรับ ถามว่าสหกิจศึกษากับ มหาลัยวลัยลักษณ์เราก็มีความร่วมมือกันพอสมควรนะครับ ก็หลายปีมา ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นนักศึกษาของคณะวิศวะนะครับ แล้วก็ในช่วงท้ายๆเองก็จะเริ่มมีทางด้านไอทีนะครับ ซึ่ง ยังมองว่าตลาดในความต้องการของ นักศึกษาที่จะมาฝึกแล้วก็มาใช้ประสบการณ์ในสถานประกอบการเนี่ยจะมีมากขึ้น ซึ่งนักศึกษาเองเท่าที่สัมผัสมาของวลัยลักษณ์เองมีความตั้งใจในการที่ ทำงานนะครับปฏิบัติงานอย่างดี ก็ในโอกาสของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับที่ครบรอบ 23 ปีจะก้าวสู่ปีที่ 24 นะครับ ก็เหมือนคนนะฮะใกล้ 25 เบญจเพสนะครับ ก็เป็นวัยที่เขาเรียกว่าพร้อมทุกอย่างนะครับ ก็ จากการที่วลัยลักษณ์เองนะครับเป็นมหาวิทยาลัยระดับ แนวหน้าหรือว่าการทำสหกิจต้นๆ ซึ่งอาจารย์วิจิตรเองก็วางพื้นฐานรากฐานไว้อย่างดีนะครับ ผมมองว่า ด้วยการทำสหกิจเองนะครับเป็นการสร้างชื่อให้กับวลัยลักษณ์ระดับหนึ่ง เพราะว่า location เองก็ต้องยอมรับว่าอยู่ไกลไปนิดหนึ่งกับส่วนกลาง แต่ สามารถที่จะใช้สหกิจนะครับนำเพื่อจะให้สถานประกอบการหรือว่า ผู้ที่จะใช้บัณฑิตเนี่ย รู้จัก วลัยลักษณ์นะครับ ซึ่งผมมองว่า อนาคตที่วลัยลักษณ์นะครับเป็นจุดแข็งอยู่แล้วคือ นิสิตนักศึกษาเองมีความ กระตือรือร้นนะครับ มีความอดทนในการทำงานตัวนี้คือจุดแข็งก็เรื่องงานวิชาการเองไม่ได้แตกต่างจากที่อื่นนัก เพียงแค่ การที่จะต้องพัฒนาเรื่องของการสื่อสารนะครับ การใช้ภาษาอังกฤษ แล้วก็ ผมว่าศักยภาพตรง อาจารย์เองของ Walailak เองก็มีความพร้อมอยู่แล้ว บัณฑิตหรือว่า ผลลัพธ์ของ outcome ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยถ้าได้แม่พิมพ์ที่ดีนะครับนะฮะผมมองว่าอนาคตลูกศิษย์ Walailak ก็จะเป็นที่ต้องการของสถานประกอบการเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ก็ขออวยพรให้มหาวิทยาลัยเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ เดินใน กรอบของสาหกิจ แล้วก็สู่นานาชาตินะครับซึ่งหวังว่า เราจะได้รับใช้ทาง Walailak นะฮะตลอดไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ